สวัสดียามแลงวันอาทิตย์ที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง ครับมื้อนี้กะ ออกมาสวนยามบ่ายพี่น้อง หลังจากช่วงเช้า ค่างานค่าการพี่น้องวันอาทิตย์ก็ยังเฮ็ดงานอยู่คือเก่า มาฮอดสวนเมื่อกี้นี่พี่น้องก็ตั้งฟอกดังฟืนดังไฟ เพื่อสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูหยัง ติดตามไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาสองตายายครับพี่น้องมื้อนี้มาแบบ มากินข้าวปลาสิล่ะพี่น้องเร่งด่วนคิดฮอดสวน แล้วการแล้วงานมื้อหยุดบ่มาก็คือจั่งขาดหยังจักอย่าง สองตายายก็เลย พากันออกมาพี่น้องพู้นกำลังล้างถ้วยล้างหยังอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะพี่น้องว่ามีหยังเฮ็ดแหน่มื้อนี้มีหยังกินแหน่ นี่พี่น้อง แวะตลาดซื้อปลา เนี่ย สองตายาย ซื้อตัวเดียวกับกินบ่เบิดดอกพี่น้องปลานิลตัวบักใหญ่หนึ่ง
ยกเอาไปตั้งทั้งเฮียนพุ่นน่ะ
อ้าว ฝนเริ่มมาแล้วพี่น้องสิได้ย้ายเตาได้มาที่นี่
เฮ้ยยกเอาไปตั้งทั้งเตาไปตั้งทั้งเฮียน
เปาะแปะเปาะแปะแล้วพี่น้องเอา ยับย้ายก่อนพี่น้อง ฝนดีแท้ๆมาใช่ปีนี้โอ้ยบ่ธรรมดา เพื่อนก็ตกเปิดขึ้นพี่น้องน้ำท่วม พูดนะท่วมเป้งๆอยู่ ขา น้ำท่วม
เสียงยังไป คนตั้งได้ทางนู้น
ฝนไหลพี่น้องฝนไหล ขึ้นกับโต๊ะแห้งเพิ่นว่า ท่วมสวนหมอกกอกพี่น้องเอ้ย ดีครับ ฝนปีนี้ดีครับดี นี่ไม่ขีดบ่
นี่ได้ไม่คีบไหม
พริกกันพี่น้อง ไฟแห้ง
มันไหนนั่นก้อนเนี่ยมันไหนได้ว่าพี่
ไฟมันแห้งไฟแห้ง
นี่อะไร
โอ้โหด่ะ ดูมานะ
นี่แดง
มันจะแห้งมันสิไหม พอเกียมันแห้งพอแล้ว พี่น้อง มีขอนกันนะพี่น้องเด้อมากิน มาสองตายายมาเนี่ย
เราเลยไหมคนได้แล้ว
เจ้งหน่อยคนละ เดี๋ยวปลาสุกกันตำหุงข้าวเดียวห่อนละ ตำหุงปลาห่อนฮ้อนปลาสดๆนะพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดให้จากตลาด
เอาไปวางไว้หันก็ได้กะละมังไปถึงเนื้อนี่จากน้ำเพื่อเห็นไหม เอาเลย เอาไปไก่มันจะหนีมันง่าย อืมมีแค่นี้นะก็หนีเขาไปเฮ็ดกิน
แบบนี้ เป็นไร อีน้ำหอดสวนตอนนี้ ดังไฟติดพอดีฝนก็มาพอดีเนาะ
ตำเผ็ดมันจะกินได้หลาย น้ำ
ปลาหมอมันเหลือมออกมันไงเร็ว
เอาหมอนทางดำเลย
จุบจับจุบจับอยู่บางมันเบิดเลยเด้ มันเอาไปจิตจะเบิดขึ้นมาใหม่แล้ว
ตอนที่ไฟมันมันตกได้เร็วๆมันหลายจ้ะ เขามาสอดไป ว่า
ไก่สุกแล้วพี่น้อง พริกสองเทียไฟมันแห้ง โอ้หอมมาเนี่ย หอมเจีย
ปลามันสุดปลามันสุดนี่
ก็เฮ็ดสดๆเล่นมา เดี๋ยวได้กินข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อ
ดินแนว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 นำมัน
ตั้งสุกแล้วพี่น้อง พริกอีกสองเทียก็สุกแล้ว อืม เอาอย่างหน่อยน้อยนึง ช่วงหางว่าถือ อดใจรอจักหน่อยเด้อพี่น้อง ปลากำลังหอม
มันห่อนนะเสีย
ปลาพอละเฮ้ย ทำลายแล้วมันแซ่บ
ตามฟ้าหัวเราไว้เงี้ยนะมันจะทำให้มันเหี่ยวหรอก
แซ่บๆ กับเป็น อย่างปลานิ่นสดๆพี่น้อง ออกกันครับ
ก็กินไป
บรรยากาศก็โอ้ ฝนตก คลื่นก็ตกกันเนาะ มาพี่น้องมาเนี่ย เอาปรับกล่องหน่อยพี่น้อง มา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 เลยมา ถึงเวลา กินข้าวเที่ยงเนี่ยมาแรงพี่น้อง
เขาแรกเหรอ
ออกจากบ้านมา
จังไม่แรง
ทีเดียวแรงเลยละข้าวเหนียว อยู่หอดเศร้าหุ่น อย่างปลา มันห้อนพี่น้อง อืม เนื้อปลาหวานๆเนาะ อย่างเกลือแบบสดๆเลย กระทานเนาะ
เอาเกี่ยว
ฝนไหลพี่น้องครับ
อืม เราไม่กบ
เนื้อมันเนาะ
แล้วซื้อเขาซื้อมาย่างอ่ะ มันย่างของแท้
พวกเขาย่างเขานอกมากปลามันสดเนาะแต่
เขาเรียกว่าจะไปเอาปลาสดมาย่าง
แดงอ่ะ เดี๋ยว มันน้ำออกมาเพราะงั้นเอามาออก น้ำท่วมสวน ฝนตก
เอา
ฝนดีครับ
อืม มันยากมันยากเลย อ่า
ก็หมอ หมอข้างดำ
อืม อืม
ติดสวนนะพี่น้องเอ้ยชั่วโมงนี้ วันหยุดนี่ จังไดก็ต้องมาให้ได้บ่มานี่คือ ขาดอย่างอย่าง
ไปแล้วว่า
ข้ามมาเลยก็ให้แต่มา มาเห็นก็ยังดี
นี่แล้ว เอาที่เกษตรแล้วยึดสวนนะว่า
เมื่อหยุดไปยัง จะเก่าอยากไปเที่ยวหันเที่ยวนี้ได้พี่น้อง เห็นบางหันเขาออก โฆษณา ส่วนเที่ยวนั่นนั่นนี่นั่นก็เมื่อว่าอยากไป หาสวน ถึงหาสวนเจ้าของ มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราพี่น้อง บ้านตำบักหุ่งเฮ็ดกับข้าวกิน มือได้พี่น้องมากกับหลายกับมวน มือได้มาสองตายายก็ได้
อืม
กินอะไรนี่กิน
ปลาขันจองมันอ่อนเนาะ
อืม ที่ร้านไหน
น่าจะ แซ่บอยู่ ค่ะ ข้าวอืมแซ่บแซ่บ
มันมักแซ่บอยู่
อืมบ่หวานหลายมา บางแรม หวานหลายแล้วมันบ่แซ่บ มันก็มันใหญ่แล้วก็ลงไปเบิ่ง หวานค่ะ บอกแล้วมัน เลือกที่เป็นเนี่ย อันนี้มันหายอยู่
มะพร้าวนี่ปุ๋ยเขียว
ฝนตกมันถือฝนมันได้ปุ๋ยได้ฝนเนี่ย อืม โอ้ย เจ้าก็เอาเตาไว้นี่กว่ากระห้อน อยู่กำวะ
อืมน้ำปลาหวานแล้ว
อ่า
ย่างก็โดนนะ เอาเดี๋ยว
อย่างแห้งแล้งกับบ่แซ่บ
อาทิตย์หนึ่งก็คือข้าวเดียวพี่น้อง ว่ามันหมู่บ้านมันก่อนนี่ไม่อยู่สวนก็ได้ มื้อนี้ก็ อาทิตย์ต้องหันมา เบิดเหงาเลย <laughs> แต่จนจนอยู่ม่วนกุ๊บ มามื้อนี้มันมาหน้าสองคน ข้าวเดียว อือหือ แป๊บแป๊บ อาทิตย์เดียวแป๊บแป๊บอาทิตย์เดียว มันล่ามันเร็วอยู่ดิ แต่ยามมันเดี๋ยวเฮ็ดงานนะ ไม่น่าขึ้น บ่ายดอก
อืม
นอนเข้าเดี๋ยวแกงแล้วว่ะ อาทิตย์หนึ่งไปลองหามือ ว่าแม่นมือว่านนี่ความรู้สึก
โอ้ย เผ็ดอืม
ข้าวเดียว อาทิตย์ต่ออาทิตย์ ซื้อมันที่แตกจนจนอยู่ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปบรรยากาศมาสวนกับยายสองคนพี่น้อง เหมือนวันที่อะไรมาที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอจบคลิปไปซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อกินข้าว ต่อก่อนประทันอิ่ม อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
รถไปยัง กำลังกลับรถ น่าไปเอา ไป
เราจะไปส่งตะไคร่แล้ว
โอ้ย โอ้ยเผ็ด